อ้าวมาสมัครเรียนเหรอ แล้วสนใจอยากจะเรียนสาขาไหนดีล่ะ
ก่อนสมัครเรียนหนูขอทราบข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับนะอันดับแรกเลยโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่านั่นเองและโรงเรียนเรายังเป็นโรงเรียนเดียวในประเทศที่ใช้ชื่อโรงเรียนธนาคารออมสินด้วยนะอีกทั้งยังเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คนมีครูและบุคลากรทางการศึกษาอีกประมาณเจ็ดสิบคนและก็มีพื้นที่อีกสี่สิบหกไร่เลยนะ
โห พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ก็มีอาคารเรียนมากมายเลยสิคะ เอ่อ แล้วนี่คืออะไรเหรอคะ
อ๋อเนี่ยเหรอพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้เพื่อรองรับเป็นโรงเรียนคุณภาพต้นแบบซึ่งเป็นแห่งเดียวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยนะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้โครงการสมาร์ทฟาร์ม ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราได้อาคารเรียน สี่ ชั้นอาคารเรียนอนุบาลแบบ สาม ห้องเรียนและห้องน้ำห้องส้วมชายหญิงส่วนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราจะได้บ้านพักครูแบบแปดครอบครัวหนึ่งหลังและจะได้เพิ่มอีกหนึ่งหลังเป็นหมู่บ้านครูสำหรับครูในอำเภอบางสะพาน
สตาร์ทเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นนักเรียนแถวนี้จะไม่ย้ายมาเรียนที่นี่กันหมดหรอคะ
คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอไม่ขนาดนั้นหรอกโรงเรียนเราอ่ะเป็นโรงเรียนต้นแบบประกอบด้วยโรงเรียนเครือข่ายทั้งหมดเจ็ดโรงเรียนประกอบด้วยโรงเรียนบ้านดงไม้งามโรงเรียนไตรกิจทัศนนท์โรงเรียนบ้านดอนสง่าโรงเรียนบ้านวังยาวโรงเรียนบ้านดอนสำงักโรงเรียนบ้านราชประสงค์และโรงเรียนบ้านทุ่งเชือกเราจะให้โรงเรียนเหล่านี้มาใช้ทรัพยากรร่วมกันและเราจะบริการรถรับส่งด้วยนะ
ว้าว เยี่ยมไปเลยค่ะ แต่หนูอยากเรียนสายภาษาจัง อย่างวอยหนีอะค่ะ
อ๋อลืมบอกไปยังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะโรงเรียนเราอ่ะยังมีหลักสูตรสอนภาษาอังกฤษและภาษาจีน
老师老师老师，这个作业怎么做呢？
这个呢是让你画画还有写汉字的。
谢谢老师。
不客气。
โดยใช้ครูต่างชาติที่ได้รับงบประมาณจากสพทมาสอนให้ฟรีด้วยล่ะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะงานนี้มีฟรีต่อฟรี
เซี่ยเซี่ยเหล่าซือ
อยากรู้อะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
มีค่ะ คือเขียนใบสมัครได้เลยใช่ไหมคะ